รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
หรือที่สองค่ะ
หรือที่สองค่ะ
แซมมี่และภูมิจับมือกันแบบมั่นแกนค่ะ
ชุดม่วงเหมือนกัน
แต่ม่วงเข้มและม่วงอ่อนแต่แซมมี่ปัญญาอ่อนกว่าภูมิค่ะ
หลานสาวย่าโมและหลานสาวพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง
ภักดีศรีนรงค์จางว่าง
บุรีรัมย์เราตุก
ย่าโมจะสู้พญาสุรินทร์ภักดีได้หรือไม่จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาติดตามในช่วงล่าท้าผี
เราหลานรัชกาลที่หนึ่งเราตุก
สมเด็จพระยา
สุรินทร์ภักดี
ไม่ใช่กษัตริย์ศึก
กษัตริย์ศึกเสด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
พระนามเดิมท่านมีกนุยกันเหรอ
เอากูไม่ได้จบสังคมกูจบประถมไป
ก็จะเถียงทำไมกูจะพูดโอ้ ไปประกาศ
อุ้ยจะแก่เอ้ย
ท่านยืนหัวเราะเราอยู่นะเห็นไหม
พร้อมนะคะลูก แซมมี่หรือภูมี่จะได้หรือไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะ กลับบ้านไป
เพราะเขาเป็นผัวเมียกันค่ะ
สองคนนี้เป็นผัวเมียกันจริงๆนะคะ
จริงๆค่ะเป็นความจริงค่ะท่าน
คบกันค่ะภูมี่เป็นลุกแซมมี่เป็นรับ
บางวันแซมมี่เป็นรับภูมิเป็นรุกค่ะ
และหมายเลขห้าเป็นกิ๊กของแซมมี่
อุ้ย
เวียนกัน หัวเราะ <laughs> รางวัลชนะเลิศ ผู้ประกวดนางฟ้าจำแลง งานเทศกาลข้าวมะลิหอมปลาจ่อมกุ้งชมทุ่งนกประโคนชัยได้แก่หมายเลข หมายเลขเก้าค่ะ
หมายเลขเก้านางสาวอ่อนปริยาภักดีมงคลค่ะน้องแซมมี่ส่งเข้าประกวดโดยกิจมงกิจมอเตอร์วัสดุมิ้นพระรองเท้านางงามรังสรรค์ทนายความ
ค่ะ คนมอบท่านประหลัดกับภรรยาเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
ดีรีสอร์ทคุณชินีนาศศรีสุริยชัยค่ะ
ค่ะท่านผู้อำนวยการกศนอำเภอประโคนชัยค่ะคุณภูมินิชพักค่ะมนัส
ค่ะ ค่ะ